สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดถึงผีที่ทำให้ผู้เล่นใจเต้นแรงที่สุดในเกมไทย หลายคนต้องนึกถึงผู้หญิงในชุดนักศึกษา ผิวซีด ตาดำสนิท และถือมีดคัตเตอร์สีเหลืองในมือ เธอคือเบล จากเกม Home Sweet Home Episode หนึ่ง แต่คำถามคือ เธอเป็นผีตั้งแต่แรกจริงหรือ หรือเธอเคยเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ถูกความรักทำลายจนไม่เหลืออะไรเลย วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกแง่มุมของเธอ ตั้งแต่ชีวิตก่อนตาย แรงจูงใจ ไสยศาสตร์ ไปจนถึงความหมายเชิงจิตวิทยาของตัวละครนี้ และรับรองว่า หลังจากดูคลิปนี้จบ คุณจะมองเบลไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชีวิตก่อนความมืด เบลมีชื่อจริงว่าพัตราศรีสกุลอายุ สิบเก้า ปีณเวลาตาย ก่อนตายเธอเคยเป็นนักศึกษาที่มีรูปร่างผอมสูง ผมบ๊อบสั้นเรียบร้อยและผิวพรรณเรียบเนียนใสก่อนตาย เธอเป็นนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ จากข้อมูลในเกม เธอไม่ได้เป็นคนก้าวร้าว ไม่ได้มีประวัติร้ายแรง เธอเป็นคนธรรมดา และเหมือนเด็กมหาลัยทั่วไป เธอมีความรัก คนที่เธอแอบชอบชื่อเชน แต่ปัญหาคือ เชนมีแฟนอยู่แล้ว ชื่อเชอรี่ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ความรักที่ไม่สมหวัง ความรักข้างเดียว เป็นหนึ่งในความเจ็บปวดที่เงียบที่สุด เบลเริ่มหมกมุ่น เริ่มคิดถึงเชนตลอดเวลา เริ่มอยากเป็นคนที่ถูกเลือก ในเชิงจิตวิทยา นี่คือ Obsessive Love แปลไทยความรักที่ลุ่มหลง หรือความรักแบบหมกมุ่น เมื่อความรักกลายเป็นความยึดติด มันจะค่อยๆกลืนตัวตนของคนคนนั้นไป และเบลกำลังเข้าสู่จุดนั้น การตัดสินใจที่ผิดพลาด แทนที่จะปล่อยวาง หรือยอมรับความจริง เบลเลือกทางลัด เธอไปหาหมอผีอาจารย์ชัย เพื่อทำเสน่ห์ใส่เชน นี่คือสิ่งสำคัญในจักรวาลของเกม เพราะ Home Sweet Home อิงกับไสยศาสตร์ไทยจริงๆ คาถาที่เธอใช้ คือคาถาเสน่ห์ที่เรียกว่าคำสาปแห่งความลุ่มหลง หรือเรียกง่ายๆ คือคุณไสยเสน่ห์ที่ทำให้คนที่โดนเกิดความหลงไหลในตัวเจ้าของที่ใช้จนหัวปักหัวปั๊ม จุดประสงค์คือทำให้เป้าหมายหลงไหล และหลังจากนั้น เชนเริ่มมีพฤติกรรมแปลกไป เริ่มห่างจากคนอื่น ดูเหมือนถูกครอบงำบางอย่าง แต่แทนที่เบลจะหยุด เธอกลับเดินลึกลงไปอีก คุณไสยเสกตะปูเข้าท้อง เมื่อความหึงเพิ่มขึ้น เธอพยายามใช้คุณไสยใส่เชอรี่ นี่คือคาถาที่รุนแรงกว่าเดิม เกี่ยวข้องกับตะปู ในไสยศาสตร์ไทย ตะปูมักใช้ในพิธีสะกดวิญญาณหรือคำสาป และนี่คือสิ่งที่ย้อนกลับมาทำร้ายเธอเอง การตายที่ปริศนา วันหนึ่ง มีคนพบศพของเบลในห้องอเนกประสงค์ ร่างของเธอเต็มไปด้วยเลือด และมีตะปูจำนวนมากรอบตัว ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า เธอถูกฆ่า หรือฆ่าตัวตาย แต่ในเชิงสัญลักษณ์ นี่คือผลลัพธ์ขององค์การเล่นกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การกลายเป็นวิญญาณอาฆาต หลังจากตาย เธอไม่ได้ไปสู่ภพภูมิอื่น วิญญาณของเธอถูกผูกติดกับสถานที่นั้น ความรัก ความหึง ความเสียใจ และความผิดพลาด ทั้งหมดกลายเป็นพลังอาฆาต ในเกม เธอปรากฏตัวด้วยรูปลักษณ์ที่น่ากลัว ผิวซีด ดวงตาดำ ชุดนักศึกษาเปื้อนเลือด มีดคัตเตอร์ในมือ เธอไม่ได้พูด แต่การเดินช้าๆของเธอ คือแรงกดดันมหาศาล บทบาทใน episode หนึ่ง ในช่วงมหาวิทยาลัย เธอคือศัตรูหลัก จุดที่น่ากลัวที่สุดคือ ผู้เล่นสู้ไม่ได้ ทำได้แค่หนี และซ่อน นี่คือการออกแบบเกมที่ฉลาดมาก เพราะมันทำให้ผู้เล่นรู้สึก ไร้อำนาจ เหมือนกับที่เบลเคยรู้สึกตอนยังมีชีวิต ฉากที่สะเทือนใจที่สุด ช่วงท้าย เมื่อทีมพบศพของเชน เบลปรากฏตัว แต่แทนที่จะไล่ฆ่า เธอร้องไห้ นี่คือช่วงเวลาที่เกมทำให้เราเห็นว่า ลึกๆแล้ว เธอไม่ใช่ปีศาจ เธอคือคนที่เสียทุกอย่างไปแล้ว วิเคราะห์เชิงลึก เบลเป็นตัวแทนของอะไร ความรักที่มากเกินไป การไม่ยอมรับความจริง การพึ่งพาสิ่งลี้ลับเพื่อแก้ปัญหา การปล่อยให้ความหมกมุ่นครอบงำชีวิต เธอไม่ได้เริ่มต้นจากความชั่วร้าย แต่จบลงด้วยความมืด นี่คือโศกนาฏกรรม ทำไมเบลถึงหลอนมาก ดีไซน์เรียบง่ายแต่ทรงพลัง การเดินช้าๆสร้างความกดดัน เสียงมิ่น การโผล่จากคราบเลือด ทั้งหมดทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในผีที่ iconic ที่สุดของเกมไทย สรุป เบลไม่ใช่แค่ผีในเกม เธอคือบทเรียนว่าความรัก ถ้าไร้สติ อาจกลายเป็นคำสาป จากนักศึกษาธรรมดา สู่ผีอาฆาต ทั้งหมดเริ่มต้นจากคำเดียว ยึดติด และนี่คือประวัติทั้งหมดของเบล จาก Home Sweet Home Episode หนึ่ง ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า